สิบ มกราคมนี้มีเงินเข้า สาม กลุ่ม เยียวยากลุ่มไหนบ้าง เช็คเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PN Smile นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มาจากช่อง เจ็ด เอช ดี ออนไลน์ ซึ่งเป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐ ที่จะโอนให้ สาม กลุ่มนี้ในวันที่ สิบ มกราคม หกห้า ซึ่งจะเป็นกลุ่มไหนบ้าง ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แจ้งข่าวเงินช่วยเหลือจากภาครัฐ สาม กลุ่ม สำหรับกลุ่มเด็ก ผู้สูงอายุ และผู้พิการ ที่กรมบัญชีกลางจะโอนเงินอุดหนุนบุตร เงินยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยคนพิการ ในวันที่ สิบ มกราคม หกห้า สำหรับรายละเอียดการจ่ายเงินของแต่ละกลุ่มมีดังนี้ หนึ่ง เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ทางภาครัฐออกมาเพื่อเป็นสวัสดิการจ่ายเงินอุดหนุนช่วยเหลือ เพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ซึ่งจะเป็นการจ่ายเงินให้กับเด็กแรกเกิดจนถึงอายุครบ หก ปี จำนวนรายละ หกร้อย บาทต่อเด็กหนึ่งคน สำหรับครอบครัวที่มีรายได้น้อยเฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี สำหรับผู้ปกครองก็สามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ในโครงการเงินอุดหนุนบุตรได้ด้วยตนเอง ที่เว็บไซต์โดยมีวิธีการดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง เข้าสู่เว็บไซต์ สอง กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนผู้ลงทะเบียน สาม กรอกเลขประจำตัวประชาชนเด็กแรกเกิด สี่ ระบุรหัสยืนยันรูปภาพ ห้า กดค้นหาข้อมูล สอง เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ คือสวัสดิการที่รัฐมีไว้เพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุ โดยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ นับว่าเป็นอีกหนึ่งสวัสดิการขั้นพื้นฐาน ที่ภาครัฐจัดสรรไว้ให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป โดยจ่ายให้ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ตามเกณฑ์อายุดังนี้ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้รับ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้รับ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้รับ แปดร้อย บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้รับ หนึ่งพัน บาท สาม เบี้ยผู้พิการจ่าย แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท โดยจ่ายตามเกณฑ์อายุดังนี้นะคะ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีได้รับ หนึ่งพัน บาท อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปได้รับ แปดร้อย บาท สำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเงินเบี้ยผู้พิการโอนเข้าบัญชีผู้พิการคนละ แปดร้อย บาท และได้รับเงินพิเศษ สองร้อย บาท โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ประมาณวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม หกห้า โดยสามารถกดเป็นเงินสดมาใช้ได้เลยนะคะ สำหรับใครที่มีสิทธิ์ได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเงินช่วยเหลือผู้พิการก็อย่าลืมเช็ควันโอนเงินเข้านะคะ ซึ่งเดือนนี้ก็เป็นวันที่ สิบ มกราคม หกห้า สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ